เสื้ออาราคารุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อแขนสี่ส่วนนะคะ เนื้อผ้าจะเป็นผ้าจอเจียพิมพ์ลายดอก ลายดอกเขาจะเป็นดอกเล็กๆ สีน่ารักมาก แล้วก็ detail ตัวนี้นะคะ เล่นกุ้นให้รับกับสีดอกไม้ที่พิมพ์ลายนะคะ อันนี้จะเป็นสีขาวแล้วก็พิมพ์ดอกสีฟ้า กุ้นสีฟ้านะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสีพื้นชมพูอ่อน แล้วก็กุ้นด้วยสีชมพูเข้มนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสีเขียวดอกม่วงแล้วก็จะกุ้นด้วยสีม่วง สีนี้ก็น่ารัก มี3สีนะคะ แขนจะเป็นแต่งระบายแบบนี้ นี่เป็น detail แขนก็น่ารักมาก เนื้อผ้าใส่สบายนะคะ รีดง่ายแล้วก็เนื้อผ้าจอเจียเขาจะมีความหนาในตัวเขานิดนึงอยู่แล้ว ก็คือไม่ต้องใส่ซับด้านใน ส่วนช่วงอกนะคะจะโปร่งด้วยผ้าลูกไม้ขอดเนื้อบางแล้วก็รูดให้เป็น volume เพิ่มความหวานนิดนึง คอตัวนี้ขอบเขาตีกว้างนะคะ ค่อนข้างจะต่ำลงมาจากคอ แล้วก็ใส่เป็นระบายเชิงลูกไม้ลงไปนะคะ ตัวนี้คอไม่แคบนะคะ ใส่สบายไม่อึดอัด ลูกไม้ตัวนี้เขาก็จะตามเนื้อคอเรา ส่วนด้านหลังก็จะระบายยาวมาถึงด้านหลังเลย แล้วก็มีแต่งกระดุมหุ้ม2เม็ดพร้อมลูกไม้นะคะ นี่เขาเล่นระบายน่ารักมากนะคะ ตัวนี้ มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 3XL นะคะ สีน่ารักทุกสีเลย confirm